สวัสดีครับก็อยู่กับน้องลึกไทยแลนด์นะผมฮ่าฮ่าฮ่า
น้องเลือกไทยแลนด์ วันนี้ผมก็สร้างบ้านเดี่ยวนะบ้านเดี่ยวเนี่ยที่ผมสร้างมา ก็เสร็จแล้วนะฮะเพราะว่าผมทำ เร็วเกินแล้วเมื่อกี้ผมไม่ได้เป็น G นะครับ ผมไม่ได้เป็น GM ผมแบบเมื่อกี้ผมมีหัวใจผมปรับกดตัว S นะครับ กดตัว S มันจะได้เป็นมีหัวใจเห็นปะ กด S กดตัว S แล้วมันจะมีหัวใจ แล้วเลือกก่อนเวลาไม่ต้องครับ ไม่ต้องครับเพราะอะไรมีตรงนี้ไว้กดเลื่อนไปเรื่อยๆ แค่นี้นะ นี่ถ้าปรับแบบเป็น G ก็จะมีแบบนี้นะ ปรับแบบเป็น G นะผมก็ เอาทิ้งก่อน ผมจะหาปืนก่อนนะนี่ไง นะครับ ผม
ก็ในเวอร์ชันนี้ในคลิปนี้เราได้ทำการลง mod เฟน mod ปืนในเวอร์ชัน 1.6.4 แล้วนะครับผม
พี่เลิฟอันนี้กระสุนอะไรอ่ะ
นี่ไง
ใช้กระสุนอะไร
M104 เอามาดิ
ใช้กระสุนอะไร
ใช้กระสุนข้างๆมันเนี่ย
เดี๋ยว
นั่นแหละ M104 เหมือนกัน ครับ
กระสุนนี้ไม่ใช่กระสุนเนี่ยหรอ
อันนั้นเป็นอีกปืนหนึ่ง
อันนี้มันกระสุนของไอ้นี่
ใช่
แต่อันนี้กระสุนของไอ้นี่
ใช่
อ๋อ
พอแล้วเยอะไป พอแล้วกีตาร์
ฮะ
พอแล้วครับ
เยอะไปเหรอ แล้วก็ปืนอะไรอีกปืนไหนที่แรงปืนทอง เอ้า เฮ้ย ทุบบ้านตัวเองเลยอ่ะเห็นปะเนี่ย ฮะ เห็นปะเนี่ยฮะ
I'm sorry, I'm sorry ขอโทษครับ
อะไรคนอะไรก็ไม่รู้กาก นี่ครับ หมดปืนก็จะเป็นแบบนี้แบบมีปืน ก็ตรงนี้ก็จะเป็นอันธรรมดาก็ตรงนี้ก็จะเป็นปืนนะ ปืนสำหรับช่วยอะไรได้
พอแล้วครับ
ยิงครับ ปืนเอาไว้ยิง
ไหนสาธิตการยิงให้ดูหน่อยครับผม
การยิงเหรอครับเดี๋ยวผมสอนให้ดูนะครับ แล้วผมขอไปยิงข้างนอกนะครับ วิธีการยิงก็ยิงแบบนี้ ซูมเข้าไปแล้วก็กดตรงนี้ ใส่กระสุน นี่นะ
ลองยิงใส่หมูหน่อยครับ ไม่โดน เสียงได้อย่าง ชัดเจน
ต้องใช้ปืนนี้
แก้นะความเหมือนจริงอาจจะไม่เยอะ แต่บางปืนติดบั๊กนะไม่บางปืนก็ไม่เป็นอย่างนี้
เอาหมู วิ่งไปไหนวะเนี่ย
ยิงมันเลยครับ
บุ้ง
เนี่ยผม
เดี๋ยวก็ได้เนื้อมันมา ตาย นี่ ปุ๊บ แม่งไม่ตาย เอ้า ไม่ตาย ทำไมไม่ตายวะ ทำไมไม่ตายวะ
นี่คือการติดบั๊กของมัน โอเคครับ ถ้าใครอยากเล่นผมจะใส่ลิงก์โหลดไว้ใต้ลิงก์คลิปสั้นหรือว่าใต้คลิปนะครับผมเอาไว้ไปโหลดเล่นกันนะครับผมโหลดเป็นเวอร์ชันสำเร็จให้เลยครับผมแค่ install ก็ได้แล้ว
เล่นอย่างสนุกเลยนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นmodปืนสนุกมากเลยครับเล่น
ครับก็ขอลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันคราวหน้าสวัสดีครับ